Quizclick น้องๆ คนไหนเลือกเชือกกันบ้าง ลองมาดูกันดีกว่า ว่าจะเอาจุกไม้ก๊อกออกมาจากขวดได้หรือเปล่า
เอาออกไม่ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้มันติดอยู่ มันติดเอาไว้ แล้วเชือกมันก็เข้าไปบังด้านบนไม่ได้ แล้วมันก็จะไม่สามารถดึงออกมาได้ครับ
เชือก ไม่ใช่คำตอบ เพราะฉะนั้นคิดใหม่แล้วคลิกเลยค่ะ จะเป็นอะไรดีนะ เป็นผ้าหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นไม้ปลายแหลม คลิกเลยค่ะ คิดออกหรือยัง คลิกเลยนะคะ เลือกเลย